คุณมีนนะคะ
อ่าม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 า
คุณมีนคุณมีน
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีนอายุเท่าไหร่ลูก
เอ่ออายุยี่สิบสองค่ะ
อ่ะ
โอ้
โอเค
พับพับ
อ่ะ โอเค วันนี้มีอะไรจ๊ะ
ค่ะ
ยี่สิบสอง
ก็ขอเล่าเลยนะคะ ก็
จ้ะ
จ้า
คือเอ่อหนูหนูหนูเป็นนักศึกษาเพิ่งจบมาค่ะ
จ้า
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้หนูมีแฟนเป็นเป็นเด็กกว่าค่ะ ประมาณสามปี
จ้า
ก็คือต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้หนูอะไม่เคยคบคนอายุเท่ากันหรือว่ารุ่นเด็กรุ่นน้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พอพอหนูเลิกยึดติดตรงนั้นไปแบบเหมือนโฟกัสนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบได้มาเจอน้องแล้วก็คุยแล้วก็คบกันก็คบกันมาได้ประมาณหกเดือนนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็สำหรับหนูอ่ะก็ค่อนข้างแบบเข้ากันได้หลายๆเรื่องคุยกันได้เหมือนเป็นเพื่อนเป็นอะไรเหมือนเราก็มีความสุขกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทะเลาะกันเราก็เคลียร์กันได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ด้วยความที่หนูก็ใกล้จบอะค่ะ
อืม
แล้วตอนแรกอะหนูอะไม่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 ได้พูดถึงกันเรื่องนี้เลยว่าแบบอ่าหนูจบแล้วเนี่ยหนูจะทำงานที่ไหนหรือว่าใช้ชีวิตยังไงอะไรต่อแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้พอมันมาถึงวันที่อ่าหนูจบแล้วจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูอยากอยากไปไปใช้ชีวิตเออหาประสบการณ์อะไรเงี้ยก็หลักๆก็เวลาติดต่างจังหวัดจบก็อยากลงกรุงเทพอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะทีนี้ก็พอหนูพูดเรื่องเนี้ยค่ะเขาก็เหมือนเริ่มแบบ
อ่
ไม่อยากให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือนเหมือนมีเรื่องของระยะทางเข้ามาอะไรแบบเนี้ย
เขาอายุเท่าไหร่นะคะ
เขาสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ประมาณ
อ๋อโอเค
สามปี
เข้าใจได้เป็น
เข้าใจได้เป็นเป็นปกติ
<coughs>
เป็นพี่ก็งอแง
ยังอยู่ในวัยงอแง
<laughs> จริง
ไกล แล้ว
แล้วไงลูก
ค่ะก็หนูก็พยายามแบบว่าหาแบบให้เขาแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหาคำพูดคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนก็ยังเขาก็ยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนแบบหนูก็ต้องแบบเหมือนพยายามหางานที่แบบ work from home หรือว่าทำอะไรหรือว่างานที่อยู่ในจังหวัดตัวเองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
รอรอก่อนยังไม่ไปอย่างเงี้ยเหรอลูก
ประมาณนั้นนะคะก็
อ๋อ
แล้วทีนี้แบบว่าเหมือนหนูก็ส่งไปหลายที่แล้วอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
อ่า
ยังไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนเครียดๆกันขึ้นมานิดนึงแล้วแบบเหมือนหนูเจอทางแยกอะค่ะว่าหนูจะยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ดีเงี้ยเราก็แบบเหมือนถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตอะเราก็แบบอยากให้เป็นเขาอยู่กับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อืม โอ้
อื
อื
ใช่
ม
ม
แล้วที่กรุงเทพ
เหมือนพาพวกพี่ย้อนไปแบบ
แล้วก็
<laughs> ความรักครั้งแรก
ใช่
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือแบบว่าคือเขาเขาเป็นคือหนูอ่ะคบกับแฟนมาแล้วก็เป็นเขาคนแรกแบบที่หนูได้เจอครอบครัวได้เจอแม่เขาแล้วเขาก็ดีกับเราอะไรเงี้ยด้วยค่ะ
ๆอืม
มันก็เลยยิ่งแบบว่าหนูยิ่งตัดสินใจยากหรือว่าแบบจะให้ชึบชับหนูก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเคโอเค
ใช่แบบว่ามันหนูรู้สึกว่ามันยากจังเลยอะไรเงี้ยเลยอยากได้คำแนะนำจากพี่ๆอะค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
เมนคิดว่ากรุงเทพมันจะทำให้อนาคตในการทำงานหนูมันมันเปิดโอกาสมากกว่ามันดีกว่าถูกไหมถ้าเทียบกับต่างจังหวัดที่ท่านหนูทำ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าหนูก็ก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยหนูก็แบบเหมือนหนูก็พยายามหาโอกาสแบบมีไปดูงานมีไปแสดงงานทำอะไรเงี้ยค่ะแบบไปไปกลับด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ่ะเอา
เออ
ถามใครก่อนดี
<laughs> ไล่จากพี่เผือกก่อนก็ได้ค่ะ
พี่เพียกค่ะ
เออเป็นพี่ก็คงงองแงเหมือนกันแหละนะวัยนั้นเนาะถ้าทุกอย่างมันแบบเป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่กำลังสวยงามซึ่ง โอ้ได้ยินคำว่าถ้าประสบความสำเร็จก็อยากให้มีเป็นเขาอยู่ข้างๆนี่มันแบบ มันคือ
มันคือผู้หญิงคิดทุกคน
ผู้ชายก็คิดตอนนั้นน่ะมันคือความรักของวัยรุ่นที่
เดี๋ยว
ที่มันแบบ
แบบ
ฉันต้องแต่งงานกับ
พลังอ่ะมันเป็นพ
เ
คนนี
ล้ ังเออ
ออ ทีนี้ มัน มันเป็นช่วงเวลาที่เราเลือกยากถูกไหมมินมันมันเลือกถ้าให้เลือกมันคงยาก ไม่เลือกได้ไหม นี่แหละ เอ่อถ้าเป็นพี่ พี่จะคุยว่าเอ่อถ้าเราต้องเลือกระหว่าง การออกไปใช้ชีวิตทำงานกับอยู่รอเธอแล้วไปด้วยกัน มัน ไม่อยากเลือกไม่เลือกได้ไหมฉันยังสามารถไปทำงานไปหาอนาคตโดยยังมีเธอได้ไหม เราจะใช้โอกาสเนี้ย พิสูจน์ได้ไหม ว่าเราคือรักแท้จริงๆเคยคุยกันมุมนี้ไหม
อืม ไม่เคยค่ะ <chuckles>
เอ่อความรักที่มันจะเป็น เป็นความรักที่แท้จริงของเรามันมันอาจจะต้องผ่านอุปสรรคที่โหดร้ายพอๆกันอะ มันถึงจะพิสูจน์ว่าว่าเป็นความรักอะ เชดเป็นไงฟังดูเขาเริ่มอยากจะปล่อยมีนไหมยังเป็นไงเป็นไงถ้าพี่เป็นแฟนมีนพี่เริ่มคิดแล้วเอ๊ะแต่พี่จะแบบใส่ความเป็นพระเอกให้เขาไปด้วยอะว่าแบบการที่เขาเสียสละแล้วปล่อยมีนไปอะ เขายิ่งใหญ่แค่ไหนแล้วมีนจะตอบแทนเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยมัน เอาความโรแมนติกเข้ามา
ค่ะ
ถ้าเขาคลั่งรัก มากพอที่จะงอแงไม่อยากให้มีนไปไหนอ่ะเขา
มันหกเดือนด้วยแหละ หกเดือนมัน
เออมันกำลังมันกำลัง
มันฮอร์โมนนะ
ใช
มันกำลังทุกวัน่น่ะทุกวันน่ะอืมเช้าเย็น
เออมันห่างกันไม่ได
เอ้
น่ะ
เออ
อ
อืม
เนาะ มันมันมันสวยงาม
มันคือคือเธออ่ะคือเธอแล้วอ่ะตอนนี้เออหก
ใช่มันก็มันใช่
Bad Romance
เดือน
ใช่ใช่
หรอ Bad Romance
อืม
จังหวะนี้ต้องเอาโรแมนติกเข้ามาแล้วล่ะ คือจะไปเอาเหตุและผลบางทีมันไม่ยอมอ่ะคนมันรักอ่ะแต่ถ้าเราบอกว่าอ้าวถ้ารักฉันจริงอ่ะ เธออย่างนี้สิ มันจะอย่างนี้นะเนี่ยโอ้โห เป็นผู้ชายก็ปฏิเสธลำบากมีน
ค่ะ
โอเคนะไปใครต่อ
ค่ะ เอ่อพี่เติ้ลค่ะ
อืม
พี่ขอตอบมีแบบนี้นะ คำตอบแรกพี่จะตอบในแบบในด้วยการสวมแว่นของเด็ก
อ่าอ่า
ที่เนี่ยวัยเท่ามีนวัยประมาณมีน
อืม
อายุเป็นแฟนมีนอะ แล้ว การที่มีนพูดว่าหนูมีความฝันแต่ว่าหนูอยากให้เขาอยู่ข้างๆอะ ถ้าพี่สวมแว่นเนี่ยพี่ก็จะบอกมีนว่าเฮ้ยงั้นมีนต้องทำให้ได้ มีนต้องไม่ทิ้งความรักของตัวเองไป
ไม่อยากให้สวยอีกแว่นหนึ่งเลยอะท่าน
เอาเอาแว่นนี้ก่อน
โอ๊
<laughs> แว่นเนี้ยที่เข้าใจว่าโอ้ยตอนเนี้ยแฟนมีรักมีนมากเลยนะแล้วมีนจะไปได้ยังไงแล้วเอยเตยหอมเขาอาจจะเป็นรักแท้ของมีนเลยก็ได้นะที่จะอยู่ด้วยกันไปแล้วก็มีอนาคตที่ดีร่วมกันมีเออมีลูกมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นจุดสิ้นสุดของความรักของมีนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นมีนก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเขาไว้ก็คืออาจจะต้องเนี่ยหาตรงกลางว่าเราทำงานอยู่บ้านอย่างที่มีนหาทุกวันนี้เราจะต้องเอ่อลดเพดานความคาดหวังในชีวิตเราลงว่าเฮ้ยไม่เป็นไรว่ะกรุงเทพ
ย no แล้วเอ่ยเตยหอม
เราเอาแถวบ้านเราแต่ว่าเอาที่บริษัทที่มันใกล้เคียงที่มันจะดูมีอนาคตได้มันก็น่าจะพอนะเพราะเรามีแฟนอยู่ด้วยแล้วเขาเป็นแฟนที่ดีเขาเป็นแฟนที่รักเรามากอะไรเงี้ยก็คงแบบเชียร์เต็มที่ อันนี้เป็นแว่นแว่นเด็กนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นแว่นผู้ใหญ่แว่นที่เนี่ยตอบในอายุสี่สิบอ่ะ
เออ
พี่ก็จะบอกว่าโอ้
<laughs> ดีๆนะดีๆนะเด็กกำลังรักกันนะ
หกเดือนเองอ่ะมีนมีนจะ <laughs> แบบเออปล่อยให้ผู้ชายที่แบบรู้จักกันมาหกเดือนที่เออมาล้างแบบความฝันชีวิตอนาคตของหนูเพราะแม่งแค่แบบไม่อยากให้หนูไปอยู่ต่างจังหวัดแค่เนี้ยนะแล้วหนูคิดว่า ถ้ามันแบบชีวิตจริงอ่ะมันจะรอดกันเหรอถ้าสุดท้ายแล้วหนูก็ไม่ได้ทำงานที่หนูต้องการเงินก็ไม่มีตัวเองก็เครียดอยู่ทุกวันและอีเด็กนี่ก็งอแงแต่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ อยู่ด้วยกันอีกปีนึงก็เลิกกันก็ได้แล้วตอนนั้นมีนก็จะถามตัวเองว่าเอาชิบหายแล้วทำไมกูไม่ทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่แรกสุดท้ายแม่งก็แบบทิ้งกูไปไปมีคนใหม่หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แว่นผู้ใหญ่นะลูก
แว่นผู้ใหญ่นะ แว่นผู้ใหญ่นะ
<laughs>
เพราะว่า คือถ้ามันอาจจะเป็นแว่นที่ผิดอะมองในในแบบมองโลกในชีวิตจริงเกินไปหรือมองโลกในแง่ร้ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพี่แค่ว่าถ้าเรามีความฝันน่ะแล้วนี่เราเพิ่งเรียนจบเราอยากทำฝันตัวเองให้มันเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบใจร้ายขนาดว่าโอ้กูเลิกกับมึงเลยนะกูจะมาทำงานที่กรุงเทพเปล่ากูแค่มาทำงานที่กรุงเทพแล้วมันก็มี
เออมันมันคนละวัยลูกอืม
solution มากมายว่าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมาหากันเดี๋ยว FaceTime กันทุกวันนี้โลกมันไม่ได้เขียนจดหมายมันไม่ได้ส่งนกพิราบแล้วว่าคือแต่นะตอนเนี้ยมึงอะเป็นเด็กที่แบบโอ้ยงี่เง่าเกินอะมึงแบบฮอร์โมนของมึงอะ แต่มันจะมาล้างเราไม่ให้ไปทำงานอะพี่ว่ามัน ถ้ามองในมุมผู้ใหญ่พี่ว่ามัน ไม่ ไม่ต้องแลกขนาดนั้นน่ะ
อืม
อืมเออของพี่ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ ไปพี่หอมปิดท้าย
พี่หอมค่ะ
ซึม
หน่อยเร็ว
ซึมเลย
<laughs>
กูไม่รู้จะสวมแว่นอะไร
เอาเลือกสักแว่นหนึ่งเอา
เอาสอง
เอ่อ
เอาแว่นอายุเท่าไหร่ดีจ๊ะ
เป้าหมายในชีวิตคืออะไรอ่ะมันยี่สิบสองนี่รู้ยังวะ
ยี่สิบสองเรียนจบแล้วก็เริ่มเริ่มมีแล้วเริ่มคิดแล้วล่ะ
มันก็มีมีแล้วมันมีไกล
เป้าหมายคืออะไรอ่ะอยากมีเงินอยากมีเงินไหม
ค่ะก็อยากมีเงินอยากซื้อบ้านอยาก คือมันมีภาระเรื่องภาระเรื่องที่แบบว่าเออเราต้องใช้หนี้กองทุนอะไรเงี้ยค่ะที่เราแบบกู้มาเรียนแล้วก็เราก็อยากเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือเงินสำคัญถูกไหม
ใช่ค่ะหนูมองว่ามันสำคัญไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าหนู
ไม่มีสิ่งนั้นได้ไหมไม่มีบ้านไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยแต่ว่าได้แต่งงานกับเด็กอายุสิบเก้าคนเนี้ยนี่คือฝักความฝันสูงสุดไหม
หนูต้องรอเขา ไม่ค่ะ ความฝันสูงสุดของหนูมันไม่ใช่การแต่งงาน
อ่ะโอเค say goodbye กับเด็กสิบเก้าซะ
โอ้ยแว่นไหนเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะไม่ต้อง say goodbye หรอก
เออ
แต่
เอาเดี๋ยวพี่ก็จะเซก็เซสิ
ไม่ เป้าหมายของเราถูกวางไว้แล้วว่าเราต้องการหาเงิน
อ่า
ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ขัดขวางเส้นทางที่จะไป
ขัดขวาง
ชีวิตเราเออ
หาเงิน เอาออก เอาออก รอได้ไหมคุณรอได้ไหม ถ้าคุณรอไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้อยู่ในเส้นทางเวนี้แล้วแต่ถ้าคุณรอได้งั้นไปด้วยกันคือเดินไปข้างๆกันแต่อย่าขัด
อย่าขวางนะ
อย่าขวางเส้นทางนี้
อืม
เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
แล้วถามว่าถ้าวันนี้เราไปทำงานกรุงเทพอ่ะ คุณยังอยู่ในเส้นทางในชีวิตเราได้ไหมได้
อืม
แต่คุณต้องอยู่ในจุดที่ไม่ขวางเส้นทางฉะนั้นรออยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้เสียคุณไปแล้วฉันไม่ได้เสียงานไปด้วย
เออ
ไม่จำเป็นต้องเลือกหรือต้องเสียอะไรไปทั้งนั้น
อืม
ฉะนั้นอันนี้พี่ให้ให้เหมือนกับเอ่อโกหรือเป้าหมายที่ทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เออ
ถ้าเป้าหมายยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ ความฝันจะมาเร็วเท่านั้น เข้าใจใช่ไหมคะ ฉะนั้นวางความฝันเห็นภาพให้มันชัด
เออมันไม่เออมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นก็ได้
อืมชีวิตหนูยี่สิบสองหนูยังต้องเปลี่ยนแฟนอีกเยอะเลยลูก
ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ
มาแล้ว
เออ
ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ
หนังสือเพิ่งจะเล่มแรกเองอ่ะเออได้ฟังสายแรกไหมฝ่ายสายแรกคบกันสิบห้าปีเริ่มเบื่อตอนปีที่สิบห้าแล้วนะ
สายสองสายสอง
เออ
เอาสายสองอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออ
สายสองเออเห็นไหมมีมันมันมันไม่รู้เลยเออ
อีกเยอะ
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 เอาเราอะว่าต้องการอย่างไร
อืม เป้าหมายชัดเจนไปวางไปวางให้เห็นภาพก่อนไป
อืม
โอเค
โอเคค่ะพี่
จ้า
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีจ้า
ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนนะคะ
มินไป จ้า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 
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ